สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็เรียนในหน่วยกลางวันกลางคืน และในวันนี้คุณครู Kwang จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดกลางวันกลางคืนนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอน กลางวันกลางคืน
จะมืดแล้วค่ะลูกกลับบ้านกันนะ
มะลิยังไม่อยากกลับเลยค่ะ
งั้นวันนี้เราอยู่เล่นที่นี่จนมืดเลยไหม
เย้
พ่ออยู่จนค่ำจะดีหรอ
เราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอก อากาศวันนี้ก็สบาย ลมพัดเย็น
ฮ่า
คุณแม่ไม่อยากอยู่เหรอคะ
แม่กลัวยุงกัดนะลูก พอตกค่ำก็จะมีแมลงหลายๆชนิดมาเยอะแยะเลย
ตอนกลางคืนมีตัวอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราคอยดูกันนะ
คุณพ่อนกค่ะ นกเต็มเลย
นกพวกนี้ออกหากินตอนเช้า พอตกเย็นนกก็จะบินกลับรัง รังคือบ้านของนก กลับไปนอนหลับพักผ่อน พอแสงอาทิตย์ค่อยๆสว่างตอนเช้า นกก็จะลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วออกบินหากินตอนเช้า นกที่ตื่นเช้าจะเจอหนอนตัวโต ถ้านกตัวไหนนอนตื่นสาย หนอนก็จะไม่มีเหลือให้กิน
ทำไมล่ะคะ
ก็นกที่ตื่นแต่เช้าเอาไปกินหมดแล้วไงลูก
มะลิตื่นสายได้ มะลิไม่กินหนอนค่ะ
<laughs> แต่ถ้ามะลิตื่นสาย พ่อก็แย่งขนมที่คุณย่าเตรียมไว้ให้แต่เช้าเอาไปกินหมดนะ
คุณพ่ออ่ะ
ขนมที่เหลือจากใส่บาตรตอนเช้าไง พ่อกับแม่พูดเล่น ย่าเก็บไว้ให้มะลิกินคนเดียวจ้า
ฮิ
นอกจากนกที่ตื่นตอนเช้ายังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะ รวมทั้งต้นไม้ด้วย
ต้นไม้นอนหลับด้วยเหรอคะ
ต้นไม้ก็ต้องการการพักผ่อนนะ มาลิดูดอกไม้พวกนี้นะ พอแสงอาทิตย์หายไป ดอกไม้ก็จะหูบกลีบลง
ดูพระอาทิตย์สิจะตกดินแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้ว เป็นเวลาของดวงจันทร์ ดวงดาว แล้วก็สัตว์กลางคืน
ทำไมล่ะคะ
มีสัตว์มากมายออกหากินกลางคืนเพราะจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกันแล้วก็สัตว์เหล่านี้จะหูไวตาไวมองเห็นได้ดีในความมืด
มีตัวอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นค้างคาว นกฮูก นกฮูกก็จะอยู่ในโพรงไม้ตามันโตมากๆแสงสว่างทำให้มันแสบตาตอนกลางวันนกฮูกก็จะนอนหลับอยู่ในบ้านของมันพอพระอาทิตย์ลับฟ้าแสงค่อยๆมืดลงนกฮูกก็จะลืมตาตื่นตาโตๆจะมองเห็นได้ดีในความมืดแล้วก็ออกหากิน
แล้วนกฮูกกินอะไรคะ
นกฮูกชอบกินหนูที่สุดหนูก็เป็นสัตว์หากินกลางคืนเช่นเดียวกันพอเริ่มมืดเจ้าหนูก็ออกหาอาหารกินมันก็จะเดินออกมาถ้าเจ้านกฮูกเห็นแล้วก็หนูโดนจับกินแน่นอน
มะลิดูสิแมลงมาเต็มเลย
คุณแม่ค่ะคุณแม่นั่นตัวอะไรคะ
ค้างคาวไงมันกินแมลงแล้วก็กินผลไม้สุกตามต้นไม้
มีตัวอะไรอีกคะที่ออกมาตอนกลางคืน
ก็มีทั้งกระต่ายงูเม่นเสือหมาป่า กบ ลิงลมชะมดอีเห็นโอ้ยอีกเยอะแยะมากมายเลยลูก
โห มะลิแทบจะไม่รู้จักซักกับตัว
เวลาที่เรากำลังนอนหลับก็มีอีกมากมายหลายชีวิตกำลังตื่น
แล้วทำไมคนเราไม่ตื่นกลางคืนล่ะคะ
จริงๆแล้วแสงแดดมีประโยชน์มากนะคนเราต้องใช้ประโยชน์จากแสงแดดเช่นทำให้เรามองเห็นให้ความร้อนและทำให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงยังไงคะ
ก็แสงแดดมีวิตามินดีที่ทำให้กระดูกแข็งแรงไงลูก
ต้องแดดตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะช่วงนั้นเหมาะกับการออกมาเล่นโดนแดดที่สุดเลย
แล้วตอนอื่นล่ะคะ
มันร้อนเกินไปลูกจะทำให้เราไม่สบายได้
นั่นนั่นพระจันทร์
เห็นกระต่ายบนดวงจันทร์ไหม
เจ้ากระต่าย มืดแล้วก็ออกมากับพระจันทร์
บ๊ายบายกระต่ายน้อยคืนนี้มะลิไปนอนก่อนนะคะฝากกระต่ายดูแลเพื่อนๆตอนกลางคืนด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะกระต่าย
หลับฝันดีนะเด็กๆ
เมื่อพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปเป็นเวลากลางคืนและพระอาทิตย์จะหมุนกลับมาใหม่เป็นเวลากลางวันโลกมีกลางวันกลางคืนเวลาที่เรากำลังหลับนั้นมีอีกหลายชีวิตที่กำลังตื่น
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิทานที่คุณครู Kwang นำมาฝากเด็กๆในวันนี้ในเรื่องกลางวันกลางคืนเป็นยังไงกันบ้างคะที่เด็กๆได้ฟัง ในตอนกลางคืนก็จะมีตัวสัตว์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะเด็กๆที่เป็นตัวสัตว์ที่อันตรายเลยใช่ไหมคะเวลาตอนกลางคืนเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดกลางวันกลางคืนกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
การทดลอง เรื่อง กลางวันกลางคืน เกิดขึ้นได้อย่างไร
เอ๊ะ ทำไมตอนกลางวันเห็นพระอาทิตย์ แต่ตอนกลางคืนเห็นดวงดาวหรือพระจันทร์ด้วยล่ะ
งั้นเรามาทดลองกันนะคะเด็กๆ ถ้าเปรียบแสงของไฟฉายเป็นแสงจากพระอาทิตย์ นำไฟฉายส่องไปยังลูกโลกจำลองในห้องมืด ด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉาย และด้านที่ไม่ได้รับแสงจากไฟฉาย จากการทดลองอธิบายได้ว่า กลางวันกลางคืนเกิดจาก โลกหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบพระอาทิตย์ ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ซีกโลกที่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางวัน และซีกโลกที่ไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางคืน เข้าใจไหมคะเด็กๆ
โอ้โห กลางวันกลางคืนเป็นแบบนี้นี่เอง
ก่อนจากกันในวันนี้คุณครู Kwang ก็มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพตอนกลางวันและตอนกลางคืนให้สวยงามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย